สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจร Channel อีกแล้วเนาะ มื้อนี้ก็สิพาไปซ่อนกุ้งเนาะพี่น้อง ซ่อนกุ้งอยู่หนอง ก็สิไปกับน้องกับพ่อเพิ่น ซ่อนกุ้งอยู่หนอง บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่พี่น้อง น้ำมันก็หลายเนาะ ซ่อนกุ้งแล้วก็สิ โอ้ย ตก <laughs> ตกไฮ่นา ซ่อนกุ้งแล้วก็สิไปเอาเถ้าแล้วพี่น้อง เอาเถ้าแล้วก็สิเมือเนาะ หากินข้าวแล้วพี่น้อง ค่ำไวแท้เวลากะ มาแบบฟ้าวๆ มาช่วงเวลาจ่อๆ เนาะ หาหยังกะยังบ่ทันได้ ว่าสิไปเลาะหาเห็ดผัด เวลาผัดเบิดก่อนพี่น้อง อันนี้ก็บ่าย 2 โมงแล้วเนาะ นี่ก็ 4 โมง บ่าวจรก็เมือแล้ว พอดีเราไปเอาเถ้ามาก็เมือเลย โอ้ย มันแดดหลายมื้อนี่ ใส่เบ็ดกบได้แล้วนี่
จอน
ก็สิเอากระถางเนาะไปใส่กุ้ง กระต่าเดี๋ยวเอาไปใส่เถ้า ว่าสิไปเลาะหาเห็ดกะค่ำก่อนพี่น้อง เดี๋ยวโอกาสหน้าก่อนเนาะ วันนี้กะซ่อนกุ้ง เอาเถ้า อยากได้หลายอย่างอยู่เนาะพี่น้อง แต่เวลามีน้อยโพด พ่อเพิ่นก็เอาแหมานำเนาะ ไปหว่านเอากบเลยพี่น้อง กบอยู่ในหนอง อ่ะ โดดเลย โอ้ น้ำก็ยังหลายอยู่เนาะ
ซ่อนบ่ทันมันเนาะ
ฮะ โอ้ โตนละ โอ้ ทางนั้นกะ แหมาหว่านเอากบ
ย่างฮอบหนองก็พอแล้วแหละกบใหญ่
เพิ่นว่ากบบ่นะ บ่แม่นเด้
นี่เห็นแล้วบัดนี้
ยัง
น้ำหัว
น้ำหัว คิดว่าเห็นกบ
ตะกี้นั่นกลัวจกใส่ว่านี่ จกเหียนใส่
มันคุ้มก็หลายอืดอืด
พอผู้ตัวเป็นไงพอไป
โอ้ยผ่านเขาเหรอไม่คิดไปก่อน
ขวางมาครับ โอ้ไปทันก็ได้เด้ โอ้ตัวเป็นไงได้กี่เนี่ย ไปฮะแล้วนะ
ทันมันอยู่บ่เป็นสายทางไหน
แล้วก็สมุดอยู่แถวนั้นแหละ โอ้ตัวใหญ่ได้ไอตอนไอมาเอาหัวสิคายยัง บ่เห็นมันโตน
เออหัวนั่นบ่น่าจะ
น้ำหัวติ
เฮ้ไปวันนี้นาน มันตกที่แหละกบ
ตกใจนะ
เออนั่นแหละ
มันจะถือปลาอะไรล่ะ
อ้าวนะ
อ้าวรถมันสิลอยไปไกลแท้บ่
แต่มันฮ้อนแท้
ล่มบ่ครับ เลิกอยู่บ่น้ำแถวกลาง
บ่ลบปานใดธรรมดา
พอสอนได้อยู่ติ
เพียงคอนี่แหละ
ตำให้แม่เนาะสิไปอยู่แถวใด
ขวางน้ำหา บ่ถือ
เด้ถึกปลา
ว่าดอกปลานิลนะของมืออึดนะ
โอ้ขวางไว้ทางหัวบ่
โอ้บอก
ทางหน้าบ่ โอ้ตัวใหญ่เลยได้กี่นี่ มันเบิดแม่นบ่จ๊ะ
ได้ฮะนะปลานิลน้อย
มาไปฮะไอ้สิขวางมาตัวไปสอนเนี่ยแง่งพู
ฟองกำดันหนึ่ง
เอาอีก
มันลงทางนี้มันไปทางพุ่นโน้นเลยพี่วะ
ไปดูตอนหน้าตัวพู แง่งบ่ได้ขาดดิ
ขาดเลย ได้อยู่แล้ว
โอ้ยังใหม่อยู่ได้อยู่ จะสอนจะเพื่ออะไรหรือว่ายังบ่ทันสอนจะเพื่อ
ลงมาไหนลงมานี่บ่
เออตัวลงมาตอนหน้าตัวน่ะผู้เอาไปผู้ไกลๆน่ะ
โอ้ กลางพุ่นกบน่ะ
ต้นต้อมลงก็สิไปไกลเถอะบ่
พูดแล้วกลาง
หรือว่าสัตว์ไปเลยบ่
ฮ้อนอีหลีวะ
โอ้ฮ้อนนะแดดเปรี้ยงเลย
นั่งงัวน่ะ
งัวมาใส่งัวอยู่แล้วหน้าทอรี่บ่แต่ว่าเผาอ่อนสภาพแล้วเผา
ง่วงไปสั่น
ไปแม่
อ๋อ
นี่แต่มันจะได้น้ำแยงผุนกบ
ได้น้ำแห้งเท่านี้แหละ
ตามมา
พอปลา ต้นใหญ่ปลาลิน ต้นใหญ่มันก็ได้เนาะ
เอามาซ่อนนี่เดี๋ยวไอ้สิควงเอง
ครบอยู่กลาง น้ำยังเลิกบ่
ผมอยู่ผูกบยังอยู่กลาง
มันลงกลาง
ก็ได้จะขวางไว้มาสอน
ตัวบุญกันเนาะใหญ่ ตัวใหญ่เลยเด้
มานะ นี่นะมันออกจากหูมันนี่บ้า
ได้ก็กินเนาะนะกันแล้วเนาะ
สอนไปทางไหนก่อน
พุ่นละผู้สอนตรงไปผู้
สอนลงกลางสอนเอากบก่อน ที่ว่าเราแค่ก่อน
รอแคมก่อนก็ได้ แล้วแต่ แล้วให้พ่อกับน้องเพิ่นสอนกุ้งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวจอนหาข่วงเอากบก่อน
ลงต่ำๆ นะ
ต่ำบ่ต่ำ
ดินเลยจำคนเลย ปลานิลอยู่นี่แหละ ปลานิล นี่เลิกแบบ
พ่อลิบหัวเลย นี่สลามอยู่บ่หำ
บ่
ค้อนบ่บ่นี่พ่อนะ
เอาแน่อีดอก เฮายังเพียงพอแหละ
คือแจ้ได้บ่ อ๋อ
มีหยังเนาะ บุ้ยเนาะ
อยู่นี่แหละ เบิ่งกุ้งเพิ่นสอนบานแรกก่อน น้ำมันเลิกเนาะพี่น้อง สอนยาก
ได้สรุปมันถามเลย หาน้ำจังหน่อยนะ
หน้าโคปูแล้ว
ได้สรุปมันบ่ได้
เอาลวด เพราะว่าย่านน้ำมันเลิกแล้วมันบ่ถึงมัน
บ่อะไรเนาะ ได้แต่ลูกมันนี่แหละ เห็นลูก ตัวใหญ่มันก็มีคือกันครับ
บ่ทันมัน เอาลง
ฮะ
เห็นไหม
ที่ตัดไปทางห้องเป็ด แล้วก็สอดอ้อมแคมไปใส่ทางนา
จาน
บาดแรกพี่น้อง น้ำมันเลิกเนาะ โอ้ ก็ง่ายเติบอยู่ดอก
ไหน
ส่ำกุ้งพลอย
ตัดไป
ก็ตัดไปนี่
กูสิตัด
พอมันเลิกก็อย่าลงเลิกละ สอนแถวขอบมันเอา <laughs> ลิบหัวปานนั้นเลยวะ <laughs> จนได้ลอยเอา บ่จอนก็สิลงเอาแหพี่น้องควงแหลง เสื้อผ้าก็บ่ได้เอามาเปลี่ยนเนาะ ใส่ลุยน้ำเลยพี่น้องเปียกกระซังมัน ควงลงหมดในแหทีนี้
นั่นแหละ
โอ้เปียกหมดเลย อ๋อแต่น้ำก็มาห้อนแท้นี่
ขึ้นมาขึ้นมาพี่
ขึ้นไปบ่สิบ้วน มันมาคิดถึงวันเลยแหละ
ขนาดโคตรพันธุตาแล้วก็
ใส่ ตาดีแท้
ปลาปลาในนี้ใหญ่
ว่าย้อนเลยปลาน้อยใหญ่ปลาน้อยเอาแน่แม่บอกอยู่
เรียบร้อย
นี่ไง เรียกถามมืออื่น มันพูด เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา หนูหนูหนู น้ำเป็นเกลียว ตัดปลานี่ตัดปลากลาง
พี่เบียร์หน่อยเพราะ เอาวะ
ไม่งอยเกลือไก่
ซื้อแต่ลูกปลานิล
เธอเอาไงเด้อ แม่บ่
หมา
ไปอยู่ซ้าย
ควายนี่ปะ
ไว้มัน
อยู่นี่บ่ บ่ไปไกลยังนะกบ
ฟัง คนกลัวที่มันก็ขึ้นคอกไอ้ทั้งวัน ข้าจะรัก
ไปทางไหนทางลัก
เรียบร้อยโอ้ยนี่
ได้แล้ว
ได้แล้วพี่น้อง
แม่นบ่ผม
หักบ่แม่นคนละโตกัน นี่พี่น้องกบเฮา โอ้ออกเหลืองๆเนาะ ได้ตัวหนึ่งแล้วพี่น้องกบ <laughs> ทางพ่นกันรีบรอรีบรออยู่
เกี่ยวมาเกี่ยวมา
ขึ้นพ่นบอลหรือว่ามาขึ้นแจพี่
ขึ้นแจแล้ว
เดี๋ยวมาขึ้นแจนี่เนาะ
เหนื่อย คนเลย
แค่เดือดตื้น
โอ้ยมัน
กบต่ำเลยนี่
ตามกบบ่
ถึงก่อนก็มึงอยู่มันกูได้
ดึงดึง
<laughs> กบใหญ่ไปอยู่ไส
นี่
เนี่ย เด้
นั่นนี่โอ้ยสั่นไว้เอาสั่นมันนี่เอาสั่น
ใส่ได้ใส่ได้
ได้เลยเมื่อเลยเอ้ยพอได้ปนเลย
โอ้พุ่งกระถืออยู่เด้อ
ฮะ บอกลง
สองตัวเลยพี่น้อง
เบิ่งใหม่
นี่กบเฮา สองตัวแล้ว นี่กบแหตัวหนึ่งกบสอนตัวหนึ่งเนาะ นี่ซ้ำสองนิ้วนี่บ่ค่อยใหญ่ปานใด
เพราะว่าที่น้องจะเป็นตัวนี้โดดลง
บ่แม่นบ่แม่น
โอ้ยยังหลายกุ้ง ติดก็ได้ติดกุ้งในน้ำ
ตัวมันโดดใหญ่เลยดังต้มเลย
ก็กระทืบเลย เอากวนมันนี่
เฮ้ยสอนไปสอนมาก็ขึ้นขอบเบิด
วานโลดหลอกขอ มันนี่
ยังบ่เบิดเลย
โลมันจะลูกมันเอากุ้งกันเนาะ
ให้เราไปเลือกเอา
ลูกมันเบิดกับป้า
เห็ดกุ้งเต้น
เมื่อวันนี้ทางกิน
ไม่ใช่มันก็เลือกปลานิดน้อยออก
เลือกแต่ปลาออก
ลูกมันดอกปานนี้ มันพวกใหญ่เดือน12ผู้ที่กินรุ่น
ย่ามไหนตัวช่วงเฮามาสอนเดือน12บ่
เดือน12
อ๋อ
เดือน12น้ำจนบกเหรอ
ช่วงน้ำมันบกนะพี่น้องอันนี้น้ำมันไหล กุ้งก็ยังไม่ค่อยใหญ่ปานใด
เหมือนเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนสอง
ไปแล้วคนนี้กิน
ใส่ย่อขึ้นเด้อ
นะตัวใหญ่มันเลยมันพวกใหญ่เห็นไหม
อ๋อนี่
มันพวกใหญ่ อ่ะตามมา ส่วนแต่เก่าช้างยำแดงเงิน ยิ่งข้าวเดียวน้ำตื้นนะ ฮะไปนี่ไป
นี่แต่แคมแคมอยู่ที่
เออเราคอก ตับ
ที่
2 บาท ได้อยู่กับหนึ่งพี่น้อง
ไม่เชื่อละกรรมนะห้ามเลย มึงออกไปโลดมึง ไป
กุ้งพอดีซ้ำเห็ดกุ้งเต้นพี่น้องนี่
กบเจือกระถิ่น
ตอนนี้กระบาทที่3พี่น้อง ถือว่าพอบาทที่3บาทนี่ไข่แน่เนาะ
เด้อ
เพราะว่ากุ้งมันอยู่แถวขอบมันนี่แหละ
บ่ได้แต่ลูกมันหมดดีกว่า
นี่พี่น้อง
ขนาดตัวใหญ่มันก็มีแหละ เอา กับกุ้งก็แล้วน่ะตัวใหญ่มันเลยมันพวมใหญ่กุ้งเห็นบ่
มาใส่แล้ว
เห็นปลา
พอดีก้อยกุ้ง
มาไพ่มา เฮ้ยแรงแรง พี่น้อง3 บาทได้หลายเติบเนาะนี่
เอาลงเลยไหมให้มันตี เออ ปากกลางลงมัน
สอนไปเรื่อยๆพี่น้องจนสิพอได้กินจักคาบหนึ่งก็พอเนาะ
โกนบ่
มาเห็นมาคนอื่นมามันเลยเห่าจักมาไป เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเฮาสอนแล้วเนาะพี่น้องว่าสิได้
เข้าโกนบ่โกน
กุ้งลายสำใดเดี๋ยวจอนก็จะไปหาข่วงกบต่อ
ตัดตลอด
พอได้เมื่อ ไว้ป่นเนาะ ตอนนี้ก็เศร้าสอนแล้วเนาะพี่น้อง กุ้งเขาก็ได้หลายเติบเนาะนี่ กบก็ได้2 ตัวพี่น้อง น้องมันก็ยังหาข่วงอยู่ หน้ามันเลิกเนาะข่วงหาบ่เห็น ตอนนี้ก็สิไปเอาเท่าก่อนพี่น้องมันก็เริ่มขาดแล้วเนาะ พอจอนเอาเท่ามาแล้วก็ สิเมื่อแล้วพี่น้องมานี่ เอาละพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่จอนก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้บ่จอนนำเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง